สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกับช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับผมวันนี้เราก็จะมา สำรวจจุดนี้ครับผมเพราะว่า เป็นบริเวณที่เขาก็ ปลูกข้าวโพดครับท่านผู้ชมก็ได้เห็นจุดนี้ครับก็เป็นของ ทิวป่าครับผมส่วนนี้เขาก็ปลูกข้าวโพดครับผมวันนี้เราก็ จะมาสำรวจเนาะจุดนี้ครับวันนี้ก็เป็น วันพระด้วยครับท่านผู้ชม พอดีครับผมก็วิ่งออกกำลังกายมาครับผมเลยเห็นจุดนี้ว่า มันเงียบสงบดีครับเราจะมาสำรวจเนาะ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจครับ ครับพรุ่งนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ครับผม เดี๋ยวผมจะเดินป่าช่วงเช้าครับท่านผู้ชม เพราะว่าจะห่อข้าวไปกินด้วย ก็มาหา ผักกระเจียวเนาะอยู่กลางป่าท่านผู้ชม ก็พรุ่งนี้ก็ผมก็ได้หยุดประมาณ5 วัน 6 วันครับท่านผู้ชมก็เป็นวันเทศกาลสงกรานต์เนาะก็สงกรานต์ปีนี้ครับผม ก่อนอื่นก็ หนึ่งก็ปลอดภัยครับผม ก็ระมัดระวังนะความปลอดภัยก่อนเนาะก็ให้ไปถึงบ้านภูมิลำเนาครับผม ก็ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ จุดนี้ครับผม ก็มาจุดนี้ครับ ผมรู้สึกว่าท่านผู้ชมก็อาจจะ ขนลุกหน่อยครับ ว่าบรรยากาศว่างเวงเนาะผม ไม่รู้ว่าจุดนี้ก็ เกิดอะไรขึ้นครับผม ผมเคยมาช่วงอายุประมาณ15ครับผมท่านผู้ชมว่าจุดนี้ก็ ยัง เป็นป่าเนาะเป็นป่าช่วงที่เขายังไม่บุกเบิกครับ แต่ผมจำได้ว่า จุดนี้ครับก็เป็นจุดที่ มีต้น อะไรนะมะพร้าวครับนี่ มะพร้าวจำได้ประมาณ2ต้นเนี่ย มะพร้าวก็มี ต้นกล้วยครับ ต้นมะม่วงครับ ท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นป่าทึบเนาะ ผมเคยมา ที่หนึ่งครับผมจำได้ครับผม ฝั่งนี้ครับก็เป็นปลูกต้นมะขามครับ อาจจะเป็นมะขามพันธุ์ใหญ่ครับท่านผู้ชม ก็หลายต้นครับ เขาจะปลูกแบบเป็นทิวครับทิวยาวท่านผู้ชม ยาวครับประมาณ10 กว่าต้น ก็ฝั่งนั้นก็เป็นกอไผ่ครับผม ฝั่งนี้ก็มีครับไปเดี๋ยวเราก็ มาเดิน รับชมเนาะช่วงเย็นเนาะ ธรรมดาเนาะ เนี่ยผมเข้ามาจุดเนี้ยว่า ขนลุกเลยท่านผู้ชม ครับก็วันนี้ก็เป็นวันพระด้วยมาคนเดียวด้วยครับ เดี๋ยวเราก็รับชมไปเรื่อยๆเนาะ พรุ่งนี้มีงานอะไรเนาะครับผมก็ ทดสอบเสียง วันนี้เขาก็ปลูกต้นมะขามเหมือนกันครับท่านผู้ชม ครับ ไม่ได้เอาที่ ขาตั้งกล้องมาด้วยท่านผู้ชม เดี๋ยวผม นี่อาจจะเป็นมะขามพันธุ์ใหญ่หรือเปล่าครับ มะขามพันธุ์ครับ เหมือนพันธุ์เตี้ยครับท่านผู้ชม แล้วผมหาที่ตั้งกล้องก่อนเนาะ หาที่ตั้งกล้องยากมากครับ หาตั้งจุดตั้งกล้องยากครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพาเดินอ้อมครับ ตัวนี้ก็ต้นมะม่วงครับผม มะม่วงอะไรเปล่าเนี่ยมะม่วงเปรี้ยวครับท่านผู้ชม ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นทิวป่าครับผม เขาลูกนี้ครับ ผมที่ผมวิ่งหนีครับ หนีสัตว์ครับสัตว์ตัวใหญ่ครับท่านผู้ชมอยู่บนเขาครับจุดนี้ครับผม ก็เข้าไปดูได้ครับผมช่องตุ้ยพะเลาะชาแนลครับ งูครับปลูกมะขามยาวแล้วครับท่านผู้ชม เป็นทิวครับผมทิวสี่เหลี่ยมครับ ก่อนจุดนี้ครับก็เป็นจุดที่มีป่ากระถินครับท่านผู้ชม ผมจำได้ครับเนี่ยตอนนี้ก็เป็นคลองครับเนี่ย คลองน้ำไหลครับท่านผู้ชม ไหลน้อยไปลงครับ นกกระแตแวดครับ เป็นธรรมชาติมาครับผม นี่ครับผมอยู่ที่สูงครับท่านผู้ชม ไป นี่ก็ประมาณ6 โมงครับ6 โมงกว่า วันนี้ฝนไม่ตกครับผม ฝนไม่ตกเลยวันนี้ครับ นี่ก็เป็นกอไผ่2กอไผ่ประมาณ4 1 2 3 4 5 6 7 7กอครับท่านผู้ชมแล้วก็เขาก็ปลูกมะขาม ครับมะขามเปรี้ยวป่ะ เอาไว้ขายเนาะวันนี้ก็ปลูกมันครับมันต้นน้อยๆครับท่านผู้ชม ก็เหลือแค่ต้นมะพร้าว ต้นเดียวครับ ผมมีต้นมะรุมแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ยแก่แล้วครับผม ต้นมะรุม นี่ก็อะไรเนี่ยไอ้มะกรูดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม กรูดอันนี้ก็ ต้นมะรุมครับ ต้นมะรุม แก่หมดแล้วครับ ไปเดี๋ยวเราก็จะได้เดินกลับเนาะ นะครับกระรอกครับ กระรอก สองตัวครับ ไปท่านผู้ชม เราเดินกลับก่อนเนาะแล้วก็สำรวจมีแค่นี้ครับ ก็ อาจจะแสงอาจจะไม่เข้าถึงนะครับผมเพราะว่ามันมืดไปครับท่านผู้ชม โอ้นี่ครับปักไม้อะไรครับนี่ ไม้แดนป่ะ ไป โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาสำรวจ ป่าแห่งนี้ครับผมก็ไม่ใช่ป่าครับอาจจะเป็นไร่ครับผมพอดีว่าผมจะมาดูหลายครั้งครับผมว่า มันแบบผมมาอยู่จุดนี้ครับผม ก็ อาจจะเปลี่ยนแปลงจากสมัยแต่ก่อนครับแต่ก่อนมันเป็นป่าทึบ ครับผม โอเคครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย